ของ
กลับหลังต้น เดี๋ยวหัวแถวอยู่ได้ โอเคแล้วมั้งถ้าใครมาทีหลังก็ต่อท้ายแถวนะฮะนายหันเอง
อ่า คนที่มาทีหลังต่อ แม่ทัพภาคที่สี่นะคะ ท่านพลตรีไพศาลรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ที่กรุณาจัดให้มีกิจกรรมวิ่งปั่นวันคล้ายวันพระว่าพระบรมกรุณาอำนวยพรแก่ผู้ร่วมกิจกรรมและครอบครัวพร้อมทั้งกล่าวเปิดกิจกรรม
ของเรา กำเนิดมาเกือบแปดร้อยปี ประกอบด้วยสามเสาหลัก คือสถาบันชาติกับทุกท่าน และครอบครัว ประสบแต่ความโชคดี การ
ค่ะว่าร่วมให้กำลังใจกับนักวิ่งและนักปั่นของเรากันด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวในโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวเราจะร่วมกระทำพิธี
ขอบคุณครับ
มือขวาค่ะมือขวาค่ะ
ครับพร้อมครับพร้อมครับหนึ่ง
มือขวา นี่คือขอบคุณมากค่ะนี่เพลงบรรเลงสวยงามมากนะคะ เบาๆพอนะคะขอบคุณมาก
พร้อมครับ หนึ่งสองสามครับ ครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ